กระทิงกำลังดุส่งเจ้าภาพไปพักผ่อนพร้อมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับกับคู่สเปนเจอเยอรมันทั้ง2ทีมสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆโดยคู่นี้ก็เป็นการแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้ายศึกยูโร 2024 นะครับและก่อนจะไปเริ่มเก็บตกหลังเกมนะครับมาพูดถึงสกอร์ที่ผมเดาไว้ก่อนนะครับก็ตอนแรกคิดว่าไม่ถูกแล้วนะเพราะว่าผมลงเป็นโพสต์ไว้เป็นสกอร์ 3-2 เนาะคือมันเฉือนกันแหละอันนี้ถือว่าถูกแล้วก็สเปนเข้ารอบอันนี้ก็นับเป็นถูกแต่ผมอยากได้ถูกเป๊ะไงก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าเสียดายว่ะสกอร์มันเคลื่อนนิดเดียวเองแต่พอจบเกมไปแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ10นาทีอ่ะก็เห็นคอมเมนต์เด้งขึ้นมาโคตรตรงเลยทาย 2-1 จบเกมสเปน 2 เยอรมัน 1 ผมก็งงว่าอะไรวะทายผิดไม่ใช่เหรอซึ่งมันก็เป็นคอมเมนต์ในคลิป preview และฟันธงก่อนเกมสเปนเจอเยอรมันนะครับแล้วผมก็เข้าไปดูผมก็เลยนึกออกว่าอ๋อในคลิป preview นั้นผมทายสกอร์ไว้2สกอร์นี่หว่าผมทายไปแบบนี้
ให้สเปนเฉือนชนะ 2-1 หรือไม่ก็ 3-2 อยากให้ยิงกันเยอะๆนะครับ
ซึ่งมันก็ออก 2-1 จริงๆนะครับแล้วคำถามที่ว่าเอ้ยทำไมไม่เอาสกอร์ 2-1 มาเป็นโพสต์ภาพล่ะคือคู่โปรตุเกสกับฝรั่งเศสผมทาย 2-1 เหมือนกันผมกลัวมันซ้ำกันก็เลยเอา 3-2 มาอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้คู่นี้ยิงเยอะด้วยเนาะจะได้มันๆนั่นแหละครับคู่สเปนกับเยอรมันก็ถือว่าเป็นถูกเป๊ะเนาะ ส่วนคู่โปรตุเกสฝรั่งเศสก็ไม่ถูกนะครับเสมอกันเตะจุดโทษนั่นแหละครับก็เป็นการเดาสกอร์กันเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับถัดมาเรามาเริ่มเก็บตกเกมสเปนกับเยอรมันกันนะครับเกมนี้นะครับเริ่มขึ้นมาเนี่ยฝั่งโทนี่โครสก็ทำการตัดกำลังฝั่งสเปนทันทีนะครับเปดรีถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ฝั่งเยอรมันต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะเซนส์ในการจ่ายบอลการแทงบอลและการยิงไกลของเขามันอันตรายมากๆนะครับโทนี่โครสก็เลยจัดการตัดกำลังครับเข้าหนักเลยนะครับเปดรีเนี่ยจะตีลังกาอยู่แล้วนะครับแต่ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์จากพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้ว่าอะไรตักเตือนก็ไม่ได้ตักเตือนอะไรนะครับเห็นว่าเป็นต้นเกมเหรอแต่มันก็เข้าหนักจริงอะใช่ไหมนั่นแหละครับเปดรีก็เจ็บถึงขั้นเล่นต่อไม่ไหวจนต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับส่งโอโมลงมาแทนแต่ดานี่โอโมนี่แหละครับที่จะเป็นทีเด็ดที่หลังเนาะหลังจากนั้นเกมก็ดำเนินต่อโครสก็มีไปย่ำใส่ยาเมานะครับแต่กรรมการก็ไม่ว่าอะไรอีกถือว่าเป็น2จังหวะที่โชคดีมากๆของโทนี่โครสนะครับและเกมหลังจากนั้นเป็นฝ่ายสเปนครับที่ดีกว่าเกมไหลลื่นมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมสเปนก็คือดักบอลฝั่งเยอรมันได้ดีมากๆนะครับจนทำให้ฝั่งเยอรมันเนี่ยดูเป็นทีมจ่ายบอลกากไปเลยนะครับและที่สำคัญครับคือปีก2ข้างของสเปนเนี่ยคืออันตรายมากๆนะครับนิโก้วิลเลียมกับลามินยาเมายิ่งเล่นยิ่งทำให้เห็นนะครับว่า2คนนี้โคตรเก่งเลยไม่ว่าจะเป็นวิ่งไปเอาลูกจ่ายบอลตัดหลังอะไรเงี้ยแทงทะลุช่องมาใช้ความเร็ววิ่งไปเอาบอลแล้วจังหวะที่ลากเลี้ยงจี้ใส่กองหลังเยอรมันคือไม่มีกลัวนะครับและพลิ้วมากๆด้วยจนทำให้เจ้าภาพเนี่ยไม่กล้าดันสูงเลยซึ่งเกมในครึ่งแรกนะครับทั้งสองฝั่งก็มีได้ลุ้นกันประปรายนะครับแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 0-0 หลังจากนั้นพอเริ่มครึ่งหลังมาฝั่งสเปนก็ยังดูดีกว่าครับแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นจากจังหวะนี้ครับลามินยามาลจ่ายมาให้โมราต้าในกรอบเขตโทษแต่โมราต้าดันซัดเหินข้ามคานไปครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยเนาะโมราต้าก็มีลุกขึ้นมาโวยกรรมการนะว่าจานนี่ดึงเสื้อกูจะขาดแล้วเนี่ย แต่กรรมการก็ไม่ว่าอะไรนะครับแอนโทนีเทเลอร์หลังจากนั้นในนาทีที่ 51 สเปนก็มีจังหวะได้ลุ้นอีกนะครับโมราต้าจ่ายมาให้ลามินจาเมายาเมาเนี่ยเลี้ยงจี้เข้าไปข้างในเลยครับแล้วก็จ่ายบอลไหลๆไปให้โอโมครับวิ่งมาซัดแล้วบอลก็พุ่งแบบเลียดๆเข้าโกไปนะครับนอยเออร์มารับไม่ทันจริงๆสเปนขึ้นนำเยอรมัน 1-0 ครับและหลังจากที่ถูกขึ้นนำนะครับฝั่งเยอรมันก็แก้เกมทันควันเลยครับถอดเอาเดวิดลอมที่ปล่อยให้ลามินยาเมาจ่ายผ่านหน้าไปเฉยๆเนี่ยถอดออกนะครับแล้วก็ส่งมิเทลสแตทลงมาแทนนอกจากนี้ก็ยังถอดเอากองกลางอย่างอิลคายกุโดกันออกและส่งกองหน้าอย่างนิคลาสฟูครุกลงไปก่อนหน้านี้ก็มีเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือโรเบิร์ตแองดริดลงมาแทนเอมเรชานแล้วก็ฟอเรนเวสลงมาแทนเลลอยซาเน่หลังจากนั้นเกมของเยอรมันก็ฮึดขึ้นมานะครับแล้วก็มีโอกาสมาเรื่อยๆหลังจากนั้นสเปนก็มีปรับเกมบ้างนะครับก็เปลี่ยนเอาลามินจามาออกและส่งฟรานตอเลสลงไปแทนนะครับตรงนี้ผมค่อนข้างเอะนะว่าเฮ้ยเปลี่ยนเอาทำไมอ่ะน่าจะเอาผู้เล่นลากเล็กเก่งๆไว้ค้ำในแดนหน้าแบบเวลาสวนอะไรเงี้ยสมมติฝั่งเยอรมันพยายามบุกเต็มที่เนาะแล้วมันจะมีจังหวะเสียบอลแล้วได้สวนอ่ะผมว่าความเร็วของยาเมาน่าจะมีประโยชน์นะแต่นั่นแหละครับถอดเอายาเมาออกแล้วส่งเฟอร์รานลงมาก็ตามสภาพนะครับฝั่งเยอรมันก็เฮ้ยทีนี้ไม่ต้องพะวงหลังแล้วบุกเต็มที่เลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นฝั่งเยอรมันก็มีโอกาสมาเรื่อยๆนะครับฝั่งสเปนก็ถอดนิโก้วิลเลียมออกอีกโอ้โหโมราต้าด้วยแล้วก็ส่ง2นักเตะจากเรอัลโซเซดัดลงมานะครับนั่นคือโมเรโนและโอยาซาบาลแต่ฝั่งเยอรมันยังไม่หยุดครับถอดเอาเซนเตอร์แบ็กอย่างโจนาธานทาออกและส่งผู้เล่นแนวรุกอย่างโทมัสมุลเลอร์ลงมาอีกโอ้โหคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะใส่เต็มที่เลยนะครับและแล้วเกมในช่วงท้ายก็กลายเป็นของเยอรมันมีโอกาสเยอะมากนิคลาสฟูคุกอาจยิงไปชนเสาฟอเรียนเวียสเนี่ยมีโอกาสยิงมีโอกาสจ่ายแบบเด่นมากนะครับในช่วงท้ายปั่นป่วนฝั่งสเปนได้ดีมากๆจามามูเซล่าด้วยคือเอาไม่อยู่จริงๆอ่ะจนขนาดที่ฟรานโตเลสต้องกระโดดเกาะยังกะอเมริกันฟุตบอลถึงจะเอาอยู่และแล้วในนาทีที่ 88 กว่าๆฟอเรนเวียสก็มาตีเสมอให้กับฝั่งเยอรมันนะครับ จนได้ครับทีนี้ฝั่งสเปนปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าถอดทีเด็ดออกหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จบ 90 นาทีด้วยการเสมอกัน 1-1 และก็เล่นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษซึ่งตอนนี้ฝั่งสเปนก็ถือว่าเป็นรองนะครับเพราะว่าทีเด็ดเนี่ยไม่อยู่ในสนามแล้วเนาะแถมในนาทีที่ 102 ฟาเบียงลุยที่ถือว่าโดดเด่นมากๆในเกมนี้ก็เจ็บอีกจนต้องถอดออกและส่งโฮเซลูลงไปแทนสเปนตอนนี้ก็คือวิกฤตเลยครับและเวลาก็ล่วงเลยจนใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับถ้ายังทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยต้องดวลจุดโทษนะครับแต่ทว่าในนาทีที่ 119 ครับดานิโอโมที่เกมนี้ยิงไปแล้ว1ประตูได้บอลจากฝั่งซ้ายเขาก็ได้โยนบอลมาในกรอบเขตโทษและเป็นมิเกลโมเรโนนะครับที่โหม่งเข้าไปโอ้โหคือแบบจะหมดเวลาแล้วอะจะเตะจุดโทษกันแล้วทีมสตาฟเนี่ยเตรียมเดินไปนั่งจดรายชื่อคนยิงจุดโทษแล้วนะนั่นแหละครับสเปนก็ได้ประตูขึ้นนำ 2-1 ในช่วงที่ใกล้หมดเวลาเต็มทีแล้วเนาะหลังจากนั้นสเปนก็พยายามอุดให้อยู่ครับมีจังหวะหนึ่งจามามูเซล่า ลากเลี้ยงมาเนี่ยถือว่าได้ลุ้นเลยนะแต่เดนิเอลคาปาเคาเก๋ากว่าครับดึงเอาไว้เลย ก็เลยได้ใบเหลืองที่2เป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามไปนะครับแต่ถือว่าคุ้มนะครับเพราะเราไม่รู้ไงว่าหลุดไปเนี่ยจะถึงขั้นเสียประตูหรือเปล่าก็เอาชัวร์ไว้ก่อนหลังจากนั้นก็จบเกมครับสเปนส่งเจ้าภาพเยอรมันไปพักผ่อนส่วนแขกที่เหลือเนี่ยสเปนจะดูแลให้เองนะจ๊ะ <laughs> อ๋อผมลืมพูดถึงจังหวะคูคูเรย่านะครับคือสเปนเนี่ยรอดพ้นจากการเสียจุดโทษมาได้แบบหวุดหวิดจริงๆคือจังหวะนี้เนี่ยโดนมือคูคูเรย่าแบบเต็มๆเลยเนาะแต่ทว่าแอนโทนีเทเลอร์ก็ไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษนะครับแล้วภาพมันก็ขึ้นว่าจังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยนิคลาสฟูคุกล้ำหน้านะก็ถือว่ารอดไปนะครับไม่ใช่แค่สเปนนะครับแอนโทนีเทเลอร์ก็รอดด้วย <laughs> ไม่งั้นไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาอธิบายเลยนะครับเรียกได้ว่า top form จริงๆนะครับกรรมการจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยต่อมาครับนัดนี้ก็จะเป็นนัดสุดท้ายของโทนี่โครสแล้วนะครับ คือเขาประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะว่าจบศึกยูโรครั้งนี้เขาก็จะแขวนสตั๊ดซึ่งหลังจบเกมแดเนียลคาปาคานาโชเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดก็เข้ามาปลอบแหละครับและอีกคนนึงครับโคเซลูก็เป็นเพื่อนร่วมทีมมาดริดเหมือนกันเข้ามาปลอบนะครับซึ่งก่อนเกมโคเซลูเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงโทนี่โครสเอาไว้ว่าพวกเราหวังว่าจะส่งให้โทนี่โครสได้แขวนสตั๊ดในวันศุกร์นี้นะและแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแหมและในรอบถัดไปนะครับรอบ4ทีมหรือว่ารอบรองชนะเลิศสเปนก็จะเจอกับฝรั่งเศสครับที่ผ่านโปรตุเกสมาด้วยการดวลจุดโทษนะครับก็รออีก2ทีมที่จะผ่านเข้ารอบตามมานะครับเดี๋ยวจะทำคลิปพรีวิวรอบรองชนะเลิศให้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน